การที่จะกำหนดแผน PDP เนี่ยมันไม่ควรจะเป็นการกำหนดแบบเหมารวม เพราะว่าแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันทั้งในแง่ของภูมิศาสตร์ แล้วก็วัฒนธรรมนะคะ และสิ่งแวดล้อมที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันควรจะเกิดจากการรับฟังพื้นที่คนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะให้เกิดแผนที่มันเอื้อประโยชน์ให้กับคนในพื้นที่จริงๆ แล้วก็ไม่กระทบทั้งสุขภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อมของพื้นที่นั้นๆนะคะ การที่เราทำแผนอะไรก็ช่างเนี่ยค่ะ มันเกิดจากการที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เกิดการรับรู้ แล้วหลังจากที่เราได้มารับรู้แล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเราถูกผูกมือไปแล้วเรียบร้อย แต่ถ้าสมมุติว่าเรารู้ตั้งแต่เริ่มต้นที่จะมีการทำแผนเนี่ย เชื่อได้ว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะไม่โอเคกับแผนที่จะเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างผู้ประกอบการเองนะคะ เราเองเนี่ยก็ต้องแบกรับต้นทุนในเรื่องของค่าไฟมาเป็นเวลานานเนาะ ทั้งอุตสาหกรรมเองทั้งการท่องเที่ยวเองของประเทศไทยเนี่ยก็โดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยพอสมควรนะคะ แต่ว่าการที่จะไปแข่งขันกับ ประเทศอื่นๆเนี่ย มันกลับกลายมาเป็นตกม้าตายในเรื่องของค่าไฟที่แพง ปัจจุบันเนี้ยร้านในเชียงใหม่เองเนี่ยเจ๊งรายวัน สัปดาห์ที่ผ่านมาคือเจ๊งรายเดือนเลย ฉะนั้นมันทำให้เราเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะมีโอกาสเลือกอะไรเลย เราไม่สามารถที่จะกำหนดค่าไฟ แต่ในขณะเดียวกันเราจะต้องมาแข่งขันกับคนอื่นๆ กับคนในประเทศกับคนที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้าน โดยที่เราไม่มีโอกาสพูดอะไรได้เลย ผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงใหม่เอง สมาชิกหอการค้าภาคเหนือเองเนี่ยน้อยคนมากที่จะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องแผน PDP แต่หลายคนก็ยังเข้าใจว่าหลังจากปี แปดสิบ ไปเนี่ย การโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยจะ เป็นศูนย์ แต่ปรากฏว่าในแผนมันยังเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่เกร็ดน้อยๆที่ทำให้เราเห็นว่า หลายคนยังไม่รู้
การจัดทำแผนฉบับเนี่ยเหมือนมัดมือชกแผนพลังงาน การใช้โซลาร์เซลล์การสนับสนุนในเรื่องการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะผมเรียนเลยว่ามันเป็นพลังงานที่สะอาดและเป็นพลังงานที่ ที่ดีสามารถดูแลและบริหารจัดการได้ แต่มาตรการต่างๆของของรัฐเนี่ยการซื้อการสนับสนุน แรงจูงใจการใช้เสน่ห์ต่างๆมาดึงดูดใจเนี่ยยังกักอยู่ มีพี่คนหนึ่งผมเล่าให้ฟังมีพี่คนหนึ่งเขา อยู่ที่อเมริกานะเขาอยู่นิวแฮมเชียร์เขาเจอผมใน Facebook นะฮะเขาขอเข้ามาแลกเปลี่ยนนะครับเขาบอกว่าเขาทำทำที่นู่น สิบ เค สิบ กิโลวัตต์ รัฐนี้ช่วยเขา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือลงสมมุติลงทุนแสนหนึ่งเนี่ย ช่วย สี่หมื่น นะครับในขณะที่ผมเนี่ยต่อสู้เองทั้ง microgrid ของหมู่บ้านทั้ง ระบบ off-grid hybrid ทั้งที่ศูนย์เรียนรู้ที่โฮมสเตย์เองเนี่ย
ทำเวทีประชาคมสิบสองครั้ง ก็น่าเป็นห่วงนะครับคนที่เข้าถึงเรื่องของสื่อพันกว่าคนอย่างนี้นะครับถ้าไปดูว่ามิเตอร์มีประมาณ เกือบสามสิบล้านมิเตอร์นะครับแต่คนเข้าถึงพันกว่าคนอย่างนี้มันก็น่าเป็นห่วงเรื่องของแผน PDP เพราะฉะนั้นแผน PDP เนี่ยนะครับให้รัฐบาล ชุดนี้นะครับไปทบทวนใหม่ไปถามดูว่าพี่น้องประชาชนนี่เข้าถึงไหมคนตัวเล็กคนตัวน้อย เข้าไม่ถึงแผน PDP นะครับนี่คือสิ่งที่เราเป็นห่วงที่เรากังวลเรื่องนี้เป็นเรื่องการกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลหรืออบจนะครับเราต้องการในรัฐนี้กระจายอำนาจลงไปสู่ท้องถิ่นแล้วก็ให้ท้องถิ่นกับพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของในการจัดการไปดูว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่ภาคใต้บ้านเรามีศักยภาพไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์จะเป็นพลังงานคลื่นพลังงานลม แล้วก็พลังงานอื่นที่เป็นพลังงานทางเลือกท้องถิ่นจัดการได้ไหมจริงๆแล้วท้องถิ่นมี เจ็ดพัน กว่าท้องถิ่นถ้าไปดูแล้วก็ เจ็ดพัน กว่าเมกะวัตต์ที่ไฟฟ้าเท่าไหร่ ห้าหมื่น กว่า ใช้ช่วงพีค สามหมื่นห้าพัน อย่างเนี้ยช่วงพีค สามหมื่นห้าพัน นะครับแต่ทีนี้ถามว่าท้องถิ่นมันจัดการได้ไหมท้องถิ่นก็ต้องจัดการได้สิครับคุณกระจายอำนาจคุณอย่าผูกขาด
เราถูกละเมิดสิทธิ์ผ่านทรัพยากรผ่านพื้นที่ทำมาหากินพอมีแผน PDP ที่จะสร้างโรงไฟฟ้าหมุนเวียนซึ่งมันเป็นน่าจะเป็นทางเลือกของเราแต่ปรากฏว่าเราถูกละเมิดสิทธิ์มาถึงหน้าบ้านมาถึงในบ้านของเราเพราะว่าเขาจะเอาโรงไฟฟ้าขนาดเล็กมาสูบน้ำมาใช้ทรัพยากรของเราโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าขยะเนี่ยเรามีขยะถ้าในอำเภอเราอาจจะมีขยะอยู่สิบตันเนาะต่ออะไรก็ช่างแต่ว่าถ้ามีโรงไฟฟ้าที่เขาจะต้องสร้างตามนโยบายเนี่ยมันจะต้องมีโรงไฟมันต้องมีขยะเข้ามาในหมู่บ้านของเราสี่ร้อยห้าสิบตันนะคะสี่ร้อยห้าสิบตันต่อวันนะคะเพื่อที่จะผลิตไฟฟ้าสิบเมกะวัตต์เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าแล้วขณะเดียวกันกฎหมายของกรมโรงงานเนี่ยมันก็เอื้อให้เกิดโรงไฟฟ้าแบบนั้นคือห่างจากวัดบ้านโรงเรียนเนี่ยสร้างได้กฎหมายสิ่งแวดล้อมบ้านเราก็เอื้อให้กับนายทุน ต่ำกว่า เก้าจุดเก้า ไอ้ต่ำกว่าสิบเมกะวัตต์ไม่ต้องทำ อี ไอ เอ ใช่ไหมคะ กรณีของอุบลเนี่ยหลายคนอาจจะพบว่ามันไม่ใช่แค่เขื่อนปากมูลยังแก้ปัญหาไม่จบเรามีปัญหาใหม่จากการเจริญของเมืองคือปัญหาเรื่องน้ำท่วมเพราะว่าอุบลเราเป็นพื้นที่รับน้ำ จากอีสานแล้วน้ำมันจะต้องไหลลงแม่น้ำโขง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอจะมีแผน PDP ฉบับใหม่ก่อนที่จะปรับแผน PDP ฉบับใหม่เนี่ยเราไปถามกรมทรัพยากรน้ำเนาะว่า จะสร้างเขื่อนภูงอยเหรอจริงๆกรมทรัพยากรน้ำเขาก็พูดว่าถ้ายังไม่มีแผน PDP รับซื้อไฟฟ้าแผนนี้ไม่เกิดเขื่อนเขื่อนที่ลาวไม่เกิดแน่นอนแต่ว่าอ้าวพอวันนี้น่ะชัดเจนแล้วว่าแผน PDP บอกว่าจะซื้อไฟฟ้าสามจากลาว สามพันห้าร้อย เมกะวัตต์นิวเคลียร์ที่อีสานสามร้อยเมกะวัตต์ถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในในแผน PDP ก็พูดชัดเจนว่าเขื่อนที่มีศักยภาพก็คือเขื่อนสารคาม เขื่อนสนคามนี่มีความพร้อมมากเพราะว่าผ่านกระบวนการปรึกษาหารือล่วงหน้าแล้ว ต่อมาก็จะเป็นเขื่อนภูงอยเขื่อนภูงอยก็มีความพร้อมเพราะว่าลาวก็ได้ยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้วซึ่งคนสร้างก็เป็นนายทุนไทย ไอ้ของเดิมเนี่ยมันละเมิดจนเราไม่รู้จะทำอะไรแล้ว เราถึงมีข้อเสนอว่าคุณต้องทบทวนคุณต้องทบทวนตั้งแต่วัตถุประสงค์ของการทำแผนเพราะว่าแผนคุณบอกว่าคุณสร้างความมั่นคงทางไฟฟ้าแล้วก็หาไฟจะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแต่ว่านี่มันเกิดขึ้น แล้วก็รวมทั้งนิวเคลียร์เนาะถามว่าทำไมเราถึงไม่เอา มันคือระเบิดเวลา มันคือระเบิดเวลาใต้หมอนตอนนี้เนี่ยถ้าแผน PDP นี้ไม่ทบทวนผ่านเนี่ย เราจะมีระเบิดเวลาอยู่ใต้หมอนเราเลยค่ะนอนเนี่ยเราจะกังวลเลยว่าไม่รู้มันจะระเบิดเมื่อไหร่ถ้ามันถ้าสิ้นปีแผนนี้มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เกิดขึ้น คนคนอุบลเนี่ยลำบากมากนะเพราะว่าชาวบ้านจะอยู่กับน้ำท่วมมาหลายปีเศรษฐกิจกว่าจะฟื้นตัวบางคนเนี่ยตอนนี้ยังไม่ฟื้นตัวแล้วจะต้องมาจ่ายค่าเพิ่มค่าไฟเพิ่มที่รัฐประกาศเดือนกันยาอีกนี่คือภาระที่หนักอึ้งของพี่น้องที่มาวันนี้ค่ะที่อยากจะบอกว่าคุณต้องทบทวนแล้วก็ถอดถอนเอาการซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศออกไม่งั้นคุณก็ต้องไปแก้ วัตถุประสงค์ใหม่สร้างเพื่อสนับสนุนความร่ำรวยนายทุนแล้วก็ล้างผลาญทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนไปปรับใหม่เลยค่ะถ้าอย่างนั้นค่ะภูงอยเนี่ยมันจะตั้งอยู่ที่จำปาสักนะคะห่างจากปากเซสิบแปดกิโลห่างจากอุบลโขงเจียงเนี่ยหกสิบกิโลเขื่อนมันจะเก็บกักแปดสิบกิโลเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำเขื่อนเนี่ยมันจะไหลเข้ามาที่แม่น้ำมูล ท่วมแก่งตะนะท่วมเขื่อนปากมูล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือใช้ไม่ได้แน่นอนน้ำเทอะสูง สี่เมตรสูงขึ้นจากเดิม แล้วน้ำจากอุบลน้ำจากภาคอีสานเนี่ยที่จะไหลไปอุบลเนี่ย จะออกไปทางไหน ถามว่ามันไม่ใช่แค่อุบลที่จะได้รับผลกระทบความเดือดร้อนครั้งนี้ถามว่าอีสานเนี่ยน้ำที่ไหลมาฤดูน้ำหลากเขื่อนในแม่น้ำโขงในแม่น้ำชีสิบสี่ สิบห้าตัวนี่ต้องถูกเปิดหมดนะคะเปิดหมดค่ะต้องถูกเปิดหมดถามว่าแล้วน้ำพวกนี้จะไปไหนถ้ามีเขื่อนภูงอยไปไม่ได้แน่นอนอันนี้ประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองก็คือว่าเรานี่กินปลาเรากินปลาจากทะเลสาบเขมรแล้วก็จากมหานทีสี่พันดอน แต่ถามว่าถ้ามีเขื่อนตรงนั้นปิดอยู่ คนอีสานไม่ใช่แค่คนอุบลเนาะแล้วเราคิดว่าคนกรุงเทพก็ได้กินปลาจากแม่น้ำโขงด้วยเราจะไม่มีปลา แล้วเราเจอปลา อะไรนะส่งส่งมาก่อนสร้างเขื่อนแล้วเนี่ยที่มากินล้างผลาญทรัพยากรถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เราน้ำน้ำคนอุบลเนี่ยจะท่วมถาวร ที่ไม่เคยท่วมก็จะท่วมปลาที่เราจับยากอยู่ทุกวันนี้ก็จะไม่มีปลาให้กิน แล้วค่าไฟที่เราไฟเราที่เราจ่ายแพงเพิ่มขึ้นไม่เชื่อค่ะว่าที่จะบอกจะควบคุมไอ้ค่าไฟให้ไม่เกินหน่วยหนึ่งสี่บาทตอนนี้คุณจะเพิ่มกี่บาทแล้วยังไม่มี
สี่บาท ค่ะ
ยังไม่มีเพิ่มขึ้นอีกห้าหมื่นกว่าเมกะวัตต์นะคือตอนนี้มีห้าหมื่นกว่าเมกะวัตต์คุณบอกว่าคุณจะเพิ่มอีกเป็นแสนเนี่ย ยังไม่เพิ่มขึ้นคุณจ่ายค่าไฟเพิ่มเกินสี่บาทแล้วนี่แล้วถามว่านี่คือความจริงใจอะไรของรัฐบาล คุณคุณคิดว่าเรากินอะไร
ทำไมโรงไฟฟ้าที่เรามีอยู่กำลังผลิตเราเพียงพอแล้วทำไมเราถึงต้องสร้างเพิ่มการสร้างเพิ่ม รายได้ที่จะเอามาสร้างตรงนี้มาจากไหนก็มาจากภาษี ในบิลค่าไฟของเราที่กำลังจะกำหนดเพิ่มขึ้นมา แล้วเราจะเพิ่มเพื่ออะไรให้เป็นภาระกับเรายันลูกยันหลานเพราะบิลค่าไฟตัวเนี้ยถามว่าไม่ได้เพิ่มแค่ในส่วนของอำเภอหรือจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเพิ่มทั่วเหมือนกันหมดทั้งประเทศเพราะว่ามาจากรัฐบาลที่สนับสนุนร่างตรงนี้ ซึ่งถามว่าทุกคนเห็นด้วยไหม แต่ละภาคมองแล้วคือไม่มีใครเห็นด้วยอะค่ะเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องมาเพิ่มการผลิตจากโรงไฟฟ้าเพราะแต่ละโรงของเรามีอยู่แล้วแล้วเจาะจงทำไมต้องระบุเลยว่าต้องลงที่ราชบุรีถามคนราชบุรีหรือเปล่าคะว่าอยากได้เพิ่มไหม เราไม่อยากได้เพิ่มเพราะเดิมของเราเนี่ยผลกระทบเรามีมาเยอะเยอะมากนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนราชบุรีถึงเรียกร้องให้แก้ไขร่างตรงนี้
แม่เมาะเนี่ย เข้าใจว่ามันเป็นมหากาพย์ นานมาก เราขุดขึ้นมา แล้วเรามาผลิตไฟฟ้าเนี่ยสามารถให้ให้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ไฟได้อยู่ที่ประมาณหน่วยละสามบาทแต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้ว ก็เพิ่มขึ้นไปครับเป็นห้าบาทเจ็ดบาทเป็นอะไรแน่นอนครับคนแม่เมาะก็ยังใช้ไฟเท่ากับ ทุกคนทั่วประเทศ ก็แพงเหมือนกันนะครับ ไอ้เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของการอดควรขึ้นมานะครับ เมืองแม่เมาะกับโรงไฟฟ้าแม่เมาะเนี่ยเกิดมาเนี่ยมาก่อนที่จะมีแผน PDP แผน PDP เนี่ยเกิดขึ้นมาเนื่องจากว่าต้องการที่จะ สร้างแผนสักแผนหนึ่งเพื่อให้ประชาชน ที่อยู่รอบๆโรงไฟฟ้าเนี่ย คือเขา รู้สึกความมั่นใจว่าเออโรงไฟฟ้าเนี่ยไปเกิดที่ไหนก็ได้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีกองทุนพัฒนาไฟฟ้า และแม่เมาะก็ได้ครับได้กองทุนพัฒนาไฟฟ้านี้ขึ้นมาปีละประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาท แต่มันสวนทางกับชีวิตชุมชนชาวแม่เมาะเลย เพราะว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาทเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ คุณภาพชีวิตของคนแม่เมาะเนี่ยดีขึ้นมาเลยครับ ยิ่งกองทุนมากยิ่งคอร์รัปชันก็มาก เป็นตามลำดับ ภายในอีกสิบปีข้างหน้า โรงไฟฟ้าแม่เมาะมันไม่มี คนหนึ่งในสามของอำเภอแม่เมาะ นั่นคือ หนึ่งหมื่น คนที่ทำงานทั้งโรงไฟฟ้าแล้วก็ทำงานทั้งเหมืองจะต้องตกงาน ชาวแม่เมาะมีอยู่ประมาณ สามหมื่น คน แล้วปัญหาตรงเนี้ย แผน PDP เนี่ยไปคิดไหม วิเคราะห์ไหม หรือว่าวิเคราะห์แต่ว่าอยากจะสร้างอยากจะสร้างอยากจะสร้าง แต่ไม่มีการวิเคราะห์ที่จะช่วยเหลือหรือเยียวยาอะไรพวกนี้เลย
จัดการยังไงกับสิ่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในเรื่องของโซลาร์เซลล์อ่ะอยากจะให้รัฐอะสนับสนุนในเรื่องของผลิตไฟขายได้เนาะสนับสนุนโซลาร์เซลล์ไปเลยทั้งในภาคอุตสาหกรรมและภาคประชาชน
อยากจะชวนคิดเชื่อมโยงว่าในการไม่ว่าจะเป็นร่างแผน พี ดี พี เนาะที่มีการสร้างเขื่อนเพิ่มขึ้นนะคะที่มีการสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นทั้งหมดนี้นะคะทั้งที่เรามีกำลังไฟสำรองเนี่ยล้นอยู่ทั้งหมดนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วมันไปเชื่อมโยงกับ นโยบายนะคะพัฒนาเศรษฐกิจนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะในหลายพื้นที่นะคะเกิดขึ้นแล้วที่ภาคตะวันออกคือ อี อี ซี และกำลังมาที่ภาคใต้นะคะเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะและในประเทศไทยเนี่ยมีสิบเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้งทั้งหมดนะคะรวมทั้งภาคใต้เองเนี่ยก็ยังมีเรื่องแลนบริดจ์ เราจะเห็นว่าในสังคมตอนนี้พอพูดถึงแลนบริดจ์นะคะมีต่างชาติมาลงทุน ไล่รื้อคนออกจากเส้นทางหลายคนก็เชียร์นะคะว่าเป็นการพัฒนาประเทศให้เจริญนะคะมีการลงทุนมีงานนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะสิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะคะเรื่องแผน พี ดี พี เรื่องเขื่อนเรื่องโรงไฟฟ้าเนี่ยสุดท้ายมันเอาไปป้อนนะคะให้อุตสาหกรรมทั้งหมดและอุตสาหกรรมเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็เป็นทุนต่างชาติด้วยนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการผลักดันให้ต่างชาติเนี่ยสามารถเช่าที่นะคะอยู่ในที่ดินของไทยได้ เก้าสิบเก้า ปี ทั้งหมดเนี่ยค่ะมันเชื่อมโยงกันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะชวนคิดชวนกระตุ้นเนาะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันเชียร์แลนบริดจ์เฮ้ยฉันเชียร์เขตเศรษฐกิจพิเศษแต่สุดท้ายเนี่ยค่ะในบิลค่าไฟที่พวกเราจ่ายอยู่เนี่ยเรากำลังอุ้มนะคะนายทุนให้กับพวกเขาด้วย
คำสั่งของคสช.อันนี้เป็นปัญหาสำคัญสุดนะครับ เพราะว่าโรงไฟฟ้าหลายๆโรงนะครับ ไม่ว่าโรงไฟฟ้าหลายๆโรงสามารถไปตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นเกษตรกรรมได้นะครับ ใกล้กับชุมชนตั้งอยู่บนหัวนอนชาวบ้านก็ได้ ไม่ได้มีความผิดอะไร อันนี้มันต้องยกเลิกก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ โรงไฟฟ้าขยะเนี่ยครับ จริงๆผมไม่เชื่อเลยนะครับ ว่ามันเป็นโรงไฟฟ้าขยะ มันเป็นเตาเผาขยะนะครับแผนทั้งหมดเนี่ยที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันก็มานะครับ สุดท้ายมันจะไปลงที่ปราจีนนะครับ ปราจีนบุรีนะครับ ขณะนี้นะครับ เป็นเมืองขยะโลกนะครับ ถูกตั้งเป้าหมายไว้แบบนั้นนะครับ แล้วก็แผนของกองกากเองนะครับ อีกกองหนึ่งก็ไปเตรียมตัวไว้แล้วที่จะรับเรื่องของขยะนะครับ แล้วโรงไฟฟ้าขยะสี่โรงตอนนี้นะครับ ที่อยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ครับเราไม่ต้องมาถกเถียงอะไรกันเลย ถ้าทุกคนมีส่วนร่วมนะครับ ประชาชนมีส่วนร่วมตั้งแต่คุณจะเริ่มกำหนดแผน คุณมีส่วนร่วม วันนี้คุณก็ไม่ต้องมาไล่แก้อะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่วันนี้พวกเราไม่ได้มีส่วนร่วม เพราะไม่มีการกระจายอำนาจลงไปนะครับ ประชาชนถูกปิดปากนะครับ ปราจีนบุรีนะครับ วันนี้โรงไฟฟ้านะครับ เป็นโมเดลแรกเลยนะครับ ว่าการรับฟังความคิดเห็นคัดคนเข้าไปนะครับ คนที่เห็นด้วยเอาเข้าไปนั่งได้ คนที่ไม่เห็นด้วยมีการร่วมร้อยคนนะครับ คอยขวางไว้เลยใส่เป็นชายชุดดำนะครับไม่สามารถเข้าไปได้การแสดงความคิดเห็นที่นั่นนะครับถูกชี้เลยว่าคุณจะพูดคำไหนได้คุณชี้คำคุณพูดคำไหนไม่ได้นี่คือส่วนหนึ่งนะครับซึ่งโรงไฟฟ้ากำลังทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ลามไปที่ระยองด้วยนะครับมีชายชุดดำเพิ่มเป็นสองร้อยคนเวลาที่เราจะมีส่วนร่วมนะครับเราถ้าเราไม่เน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับเราก็จะต้องมานั่งอยู่แบบนี้นะครับทุกภูมิภาคก็ต้องมานั่งอยู่แบบนี้แล้วก็มาบอกว่าเราควรจะกำหนดทิศทางไปแบบไหนแต่จุดเริ่มต้นมันคือถ้าเรามีส่วนร่วมในการกำหนดตั้งแต่ต้นนะครับสิ่งที่เราไม่ต้องมาทำคือต้องมาไล่ตามแก้นะครับวันนี้ อี อี ซี ของพี่นะครับ กำลังไปที่ปราจีนนะครับแล้วก็ที่ปราจีนตอนนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้ลงทุนคือจีนเทานะครับเป็นจีนเทาทั้งถูกกฎหมายทั้งผิดกฎหมายวันนี้ครับห้าโรงยังผิดกฎหมายและคนงานที่มาก็คือแรงงานต่างชาติทั้งนั้นวันนี้เรากำลังจะทำให้ใครนะครับเราไม่ได้ทำให้คนไทยแรงงานทั้งหมดก็เป็นชาวต่างชาตินะครับนักลงทุนก็เป็นต่างชาติ
ในแผน PDP เนี่ยหรือหรือการจัดการพลังงานที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยพลังงานมีความเข้มแข็งขึ้นตลอด คนที่ดำเนินการ ก็ร่ำรวยขึ้นตลอด เขาเขาอยู่ได้ทุก สถานการณ์การเมือง การเมืองเปลี่ยนตัวคนเปลี่ยนแต่ ความร่ำรวยจากพลังงานไม่ไม่ไม่เปลี่ยนเลย มีมีแต่เพิ่มขึ้นตลอด ความจริงแล้ว PDP มันต้องเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งข้างหลังนะ เป็นตัวอะไรดี ที่ที่พูดถึงเรื่องคนหรือทรัพยากร ที่ยั่งยืน ให้เคลื่อนไปด้วยกันแต่นี่มันเป็นโดดๆไปเลย
จริงๆที่บอกว่าเขื่อนมันเป็นพลังงานสะอาดจริงๆมันไม่สะอาดเลยครับมัน อะไรที่ซ่อนอยู่นะเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องวิถีชีวิตวัฒนธรรมมันหายไปจริงๆครับเพราะว่าเราเจอมาตั้งแต่เขื่อนชัยบุรีแล้วอย่างบ้านผมเนี่ยอยู่เชียงคานจังหวัดเลยเนี่ยครับ ได้รับตั้งแต่ก่อนจะมีการสร้างเขื่อนด้วยตั้งแต่อยู่ตั้งแต่ตั้งแต่เขื่อนจีนนะแต่ว่าเรื่องเขื่อนเนี่ยยังไม่ทันสร้างสร้างผลกระทบแล้วครับยังไม่มีการก่อสร้างคือสร้างผลกระทบกับชุมชนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันไม่มีการอะไรเยียวยาด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าอ้างบอกว่ามันไปสร้างอยู่ในประเทศลาวเป็นอธิปไตยของลาวใช่ไหมครับทีนี้ถ้าอยู่ในประเทศลาวเนี่ยครับ ไทยเนี่ยไปยึดในการใช้พลังงานไฟฟ้าจากต่างประเทศเนี่ยถามว่ามันมีความมั่นคงไหม ซึ่งในปัจจุบันเองเนี่ยครับ บริษัทที่มาก่อสร้างหรือผู้บริษัทสัมปทานเนี่ยเป็นจีนถูกต้องไหมครับก็เมื่อกี้ทุกคนบอกว่าเป็นจีนเทาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเทาจริงหรือว่าขาวแล้วในอนาคตถ้ามันเกิดการเมืองอะไรขึ้นมานะครับแล้วถ้าเขาไม่ ไม่จ่ายไฟหรือทำอะไรก็ได้นะครับแล้วเราแล้วมันเราจะมั่นใจได้ไงว่าเป็นพลังงานไฟฟ้าที่มั่นคง
ถามว่าเรื่องนี้ เราต้องไปพูดถึงนักการเมือง จุดเริ่มต้นนะนักการเมืองแล้วก็ตามเรื่องมาตลอดแล้วเรื่องคสชเนี่ย ที่เขาไม่ยกเลิกเพราะอะไร กลัวเอกชนเขาฟ้อง ถ้ายกเลิกคสชเนี่ยเขาฟ้องเราไม่ได้เพราะตอนนั้นเขาตั้งตอน ลุงตู่อยู่ถูกไหมฮะเนี่ยถามว่า แล้วพอดีน้องคนนั้นพูดถึงคนไปตีกอล์ฟกันเมื่อเร็วๆนี้ ถามว่านั่นน่ะเจ้าของไหมเจ้าของ โรงไฟฟ้าทั้งนั้นเลยที่ไปยืนเสนอหน้าอยู่เขาใหญ่อ่ะ เนี่ยเราต้องตามเรื่องนี้
ฝากรัฐนักการเมืองด้วยว่า คุณบอกว่าจะลดค่าไฟใช่ไหมมีไหมล่ะนโยบายลอย ไม่มี จนกระทั่งทุกวันนี้
ก็เขาไม่ขึ้นแล้วไง
ไม่ขึ้นก็เหมือนกับเขาบอกลดค่าไฟ แต่เป็นนโยบายลอยๆฉะนั้นดิฉันขอฝากว่าเลยว่า ใครมาเป็นนักการเมืองก็ต้องรับปากแล้วก็ต้องทำตาม เสียสัจจาบันของเป็นนักการเมือง ถ้าคุณจะเป็นนักการเมืองต่อไปในอนาคต ถ้ามันเป็นปัญหาแบบนี้เราจะเลือกคนใหม่
เราทุกคนนะคะที่หลังจากที่วันนี้เราได้รับรู้ข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วเนี่ยเราควรที่จะเป็นกระบอกเสียงที่จะไปกระจายให้ทุกๆคนได้รับรู้นะคะขิมเชื่อว่าทุกๆคนนะคะไม่มีใครอยากที่จะจ่ายเงินแพง เพราะค่าไฟที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมราคาได้ทั้งๆที่เราสามารถควบคุมได้ถ้าเรา อยู่เฉยๆเราก็จะไม่ได้ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ถ้าสมมุติว่าในวันหนึ่งที่ทุกๆคนเนี่ย เริ่มกระบอกเสียงเริ่มกระจายข่าวออกไปหน่วยงานองค์กรภาคเอกชนเริ่มตื่นตัวแล้วก็เริ่มที่จะมารวมกันเพื่อที่จะมีการต่อรองเกิดขึ้นเนี่ยขิมคิดว่าภาพที่เราสามารถที่จะร่วมกันวางแผนโดยแต่ละภูมิภาคเนี่ยสามารถออกแบบแผนของตัวเองได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกๆคนต้องการแน่นอนมันจะดีกว่าไหมถ้าเราเนี่ย รู้ว่าเงินที่เราจะต้องเสียออกไปเนี่ยค่ะมันเกิดมาจาก เพราะอะไรเพื่ออะไรเพื่อใครแล้วใครได้รับผลประโยชน์อันนี้มันจะเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการทุกคนก็ ไม่อยากที่จะจ่ายไปจ่ายค่าไฟบ่นว่าค่าไฟทำไมแพงจังนี่ช่วยกันประหยัดไฟสุดๆแล้วนะ ผู้ประกอบการหลายคนเนี่ยต้องยอมแพ้แล้วก็จะต้อง ไม่สามารถที่จะตอบตัวเองได้ว่าฉันทำแผนธุรกิจฉันดีมากแล้วเนี่ยแต่ทำไมมันมาตกม้าตายกับเรื่องค่าไฟหรือค่าพลังงานหรือค่าสาธารณูปโภคต่างๆที่หลายๆครั้งเนี่ย ผู้ประกอบการไม่สามารถที่จะออกแบบด้วยตัวเองได้ทั้งทั้งที่มันสามารถที่จะทำได้แต่เราเพียงแค่ถูกปิดหูปิดตา แต่เรามองถึงในเรื่องของ สุขภาพความมั่นคงเสถียรภาพของ คนของไทยเองแล้วก็ประเทศไทยเองที่จะสามารถจะไปต่อสู้กับประเทศอื่นๆในภูมิภาคนี้ได้หรือในการเป็น เราก็มองไปสู่เป้าหมายสูงสุดร่วมกันนะคะก็คือการที่โลกของเราเนี่ยยังสามารถรักษาความสมดุลแล้วก็ในเรื่องของการที่จะยืดอายุเวลาของเราเนี่ยให้กับโลกของเราเนี่ยให้ต่อไปในเรื่องของรักษาสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ